ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะวันนี้พบกับผม Deer.Kittipon นะฮะครั้งที่แล้วที่เคยบอกเพื่อนๆไปว่าเอ้ยผมจะต้องเปลี่ยนยางเนาะผมก็ทำการเปลี่ยนยางเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆเนี่ยครับผม เป็นยางใส่ให้กับเจ้า ls125 นะฮะผมต้องแจ้งก่อนเลยว่า ยางที่ผมเปลี่ยนอย่างเงี้ย ผมไม่ดูยางเก่านะฮะอันนี้เป็นยางเก่านะเพื่อนๆเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าสภาพยางเนี่ยมันเสื่อมแล้วนะฮะ เนี่ยครับผม ดอกยางอะไรหน้ายางมันก็ไม่เท่ากันครับมันก็เริ่มเบรกไม่อยู่ฮะตามสภาพครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นของยางหน้านะครับเนี่ยครับผมขนาด225นะครับผม ส่วนยางหลังเนี่ย เป็น275ครับเพื่อนๆถึงแม้ว่ายางหลังเนี่ยมันจะยังมีดอกครบอยู่เนาะเพื่อนๆเห็นใช่ไหมฮะ แต่ว่ายางมันหมดสภาพนะครับเพราะว่าผมใส่มานานแล้วก็ไม่ได้ขับขี่ครับเพื่อนๆมันก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยมันเบรกไม่อยู่นะทั้งที่ผ้าเบรกเนี่ยยังมีอยู่ครับผมจานเบรกก็ยังดีอยู่เนาะ นะครับก็เลยเอามาทำเป็นคลิปแบบแนะนำเพื่อนๆนะมาแชร์กันครับ ส่วนที่ขนาดที่ผมใส่ใช่ไหมครับเพื่อนๆยางหลังเนี่ยผมใส่ขนาด250ยางหลังเนาะ250ครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆดูก่อนขอบ17นะฮะ250เนี่ยผมเปลี่ยนมาสักพักยางยังนิ่มๆอยู่เลยฮะยังไม่ได้เปิดหน้ายางมากเนาะ เพราะว่า จากสาเหตุที่มันเบรกไม่อยู่แล้วก็รู้สึกว่าหน้าเริ่มลอยผมก็เลยทำการเปลี่ยนยาง ส่วนล้อหน้าเนี่ยผมใส่เป็น225นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวพามาดูก่อน ยางหน้า225นะครับ ปึ๊บ โอเคครับเป็น225ขอบ17นะฮะเพื่อนๆ สาเหตุที่เลือกใช้ยางขนาด2ไซส์นี้นะฮะตอนแรกผมก็หาข้อมูลมาสักพักแล้วครับว่าใส่ยางหน้ายางหลังไซส์ เดียวกันดีไหมหรือที่ผมคิดไว้เนาะจะใส่หน้า225หลัง225พี่ที่เปลี่ยนยางที่เขาเป็นช่างเนาะเขาก็ให้คำแนะนำว่าโอเคใส่ยางหน้าหลังเท่ากันมันสวยอยู่แต่ว่า อยู่ที่การใช้งานครับเพื่อนๆอย่างเช่นถ้าเราใช้งานแล้วมีคนบรรทุกเนาะซ้อน2อะไรเงี้ยถ้าขนาดยางมันเท่ากันใช่ไหมครับหน้ามันจะลอยครับแล้วข้างหลังเนี่ยมันโดนกดลงไป แล้วเราก็จะต้องมาคอยเช็คเรื่องลมยางให้มากขึ้นนะฮะเวลาเราใส่ยางเล็กครับผม สิ่งที่ต้องพิถีพิถันหน่อยก็คือเรื่องลมยางฮะอย่าให้ยางมันอ่อนครับเพราะว่ายางอาจจะรั่วได้ครับผมนี่เป็นสิ่งที่เราจะต้องเช็คเป็นประจำฮะ ผมก็เลยเลือกเป็นยางหน้า225ยางหลัง250นะครับเพื่อนๆนี่นะครับก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนำมาแชร์เพื่อนๆนะครับเผื่อ เป็นประโยชน์แล้วก็สำหรับผู้ที่กำลังสนใจนะฮะ ก็เพื่อความปลอดภัยด้วยเพราะว่ารถจักรยานยนต์เนี่ยมัน มีล้อแค่2ล้อเนาะหน้าสัมผัสพื้นเนี่ยมันก็คือยางครับถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญมากนะครับเพื่อนๆอย่างไรก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย อย่าลืมเช็คยางที่เราขับขี่ให้กับมอเตอร์ไซค์คันโปรดของเราด้วยนะครับ โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ